สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็นะครับ ก็จะมาสอนเพิ่มนะครับสำหรับตัวติดตั้ง API นะครับ เผื่อใครทำตาม อี พี ศูนย์ไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วมันลงไม่ได้หรือว่าลงลงตามแล้วมันเออมันใช้ไม่ได้นู่นนั่นขึ้นว่า no no bool อะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค สมมติว่าเราติดตั้งตัว Anaconda สาม ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Python เนาะไอตัวนี้มันก็ติดตั้งไม่ยากนะครับ ถ้าทำตามคลิปก็โหลดมาแล้วก็ดับเบิลคลิกปุ๊บก็ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะมีตัว pip เนี่ยแหละครับที่เอออาจจะติดปัญหานิดนึงนะครับในการทำโอเค อันดับแรกก็ต้องโหลดไฟล์ตัว API ก่อนนะครับอ่ามาในหน้า API IQOPTION นะครับ แล้วก็เลือกของคุณลูยี่นะครับ กดเข้ามาอ่าแล้วก็เมื่อเข้ามาในหน้าตัวนี้แล้วนะครับ ก็มาตรงโค้ดกดเลื่อนลงมาครับ กดดาวน์โหลดชิปอ่าโอเค เสร็จแล้วก็นะครับ มาที่โฟลเดอร์ที่เราโหลดมาเนาะคลิกขวานะครับอ่าแล้วก็แตกไฟล์ปึ๊บอ่าเมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็ copy ไฟล์ copy ไฟล์นี้นะครับ มาที่ drive C นะครับอ่า drive C นะ แล้วก็ user นะครับ แล้วก็ตัวชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ บางคนอาจจะเป็นแอดมินนะ ก็กดดับเบิลคลิกเข้ามา เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ย จะเจอคำว่า Anaconda สาม นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วก็ตรงนี้นะครับ ช้าๆนิดนึงนะ lib lab นะฮะ กดดับเบิลคลิกเข้ามา หาคำว่า site package นะครับ อ่า อันนี้ <coughs> ดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วก็วาง <coughs> วางไฟล์นะครับ ลงไป อ่า วางไฟล์ลงไป โอเค ทีนี้ก็ดับเบิลคลิกไฟล์ที่เราลงมานะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาปุ๊บ Copy ครับผม กดตรงนี้นะ แล้วก็ Copy อ่า ทีนี้นะครับ เปิดตัว Search นะครับ พิมพ์ไปว่า Anaconda นะครับ อ่า Anaconda Prompt นะฮะ คลิกขวาครับ Run Admin กด Yes ไปครับ ตัวนี้นะครับ พิมพ์คำว่า cd แล้ว space bar หนึ่งทีครับ แล้วก็กด Ctrl V นะครับ วาง วางตัวตำแหน่งที่เราไปก๊อปมานะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ Enter อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะครับ พิมพ์คำว่า python นะครับ Python set setup นะครับ อ่า dot py แล้วก็ install นะครับ อ่า เพื่อติดตั้ง แล้วก็กด enter หนึ่งที่นะครับ มัน มันจะเขียนว่า running นะฮะ แล้วก็รอให้มันติดตั้งเสร็จนะครับ อ่า เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทดสอบนะฮะ pip list ดูซิว่ามันเข้ามาหรือยังนะครับ อ่า เราก็เช็ค pip list ก็ pip list นะครับ pip list ก็คือมันจะเช็ครายการ list หรือว่าตัวโมดูลที่เราอ่าลงมานะครับ พิมพ์แบบนี้นะเนี่ยครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเราลงหรือยังนะครับ ตัว IQOPTION ก็เลื่อนลงมาครับ หาคำว่า i นะฮะเลย อ่าเนี่ยครับ ตัว IQOption นะอ่าโอเค ทีนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับในการติดตั้ง pip นะ แล้วก็ถ้า ถ้าใครรันไปแล้วนะครับ แล้วมันขึ้น Error ว่า no module อะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าให้ก๊อปชื่อโมดูลนั้นมานะครับก๊อปชื่อ error นะของตัวนั้นมาก็พิมพ์ไปว่า pip สมมติว่า error ในตัวมันบอกว่าไม่มีตัว pip ที่มันชื่อว่าโมดูลตัว tar library นะฮะเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ แบบนี้อ่าเมื่อกดเข้ามาในหน้า Google เนี่ยมันก็จะมีมีบอกนะครับ ให้เราลงแล้วก็เนี่ยเราก็เลือกลง copy นะครับ copy แล้วก็ไปวางในตัว Anaconda อันนี้ก็ถ้าเป็นมือใหม่ยังไม่ต้องทำตามก็ได้ ลงแค่ที่ผมสอนมาตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตัว API นะฮะ ก็ลองดูครับ ลองดู โอเคครับ สวัสดีครับ